สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้คุณยิ้มโหยหาอาหาร ทุกชนิดอะไรก็ได้ที่เข้าปากในวันนี้นะคะ รวมทั้งผลไม้ด้วยค่ะ วันนี้มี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  <laughs> นี่ บักแก้วมังกรกับบักแตงโมค่ะทำมาแบบ เหมือนควายเลยนะคะ ควายเตรียมขวิดควายหรือหมูคะเนี่ย กระหายแตงโมค่ะวันนี้ อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากแต่หิวมาก วันนี้จะพากิน ขนมจีนค่ะ ยำขนมจีนนี่น้ำยำนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ก็ขนมจีนค่ะ ไม่ทานเยอะค่ะวันนี้เพราะว่าเรามีผลไม้ด้วย เอาสองกระจับพอ สองกระจับก็อยู่ได้แล้วค่ะคืนนี้ ผักเครื่องเคียงมีอะไรบ้างติดนี่ นี่ ห้าบาท แต่ไม่ใช่นะห้าบาทสองถุงแล้วเทใส่กัน ใส่นี้ก่อนนะคะ น้ำยำค่ะ น้ำยำ มองเห็นไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ใส่ชิ้นปลาดุกลงมาด้วยนะคะ อืม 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 เสียงอือๆค่ะ น้องไม้ขอกระดาษทิชชู่หน่อยค่ะ ใช้อีกแหละแต่เขามองหน้า <laughs> มองหน้าแล้วยิ้มสวยๆได้ไหมคะ เดี๋ยวให้กินแตงโม ขอบใจจ้าไม่ต้องมา action เห็นว่าสวย วางไว้ก็ได้ลูก thank you กินแตงโมไหมคะ นี่ค่ะ เอาก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ มา เม็ดกระถินโรยลงไปค่ะ เยอะมากสิบบาท ได้เต็มถุงเลย แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ ราคา มีผักอะไรบ้างอีก หน่อไม้ค่ะ วันนี้ผักถูกค่ะ ได้ผักมาเต็มถาดเลยค่ะ ต้นหอมค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวบีมใส่มะนาวลงไปด้วย ยำค่ะ ยำขนมจีนค่ะ ผักชีลาวค่ะ วันนี้ผักชีลาวสวยสวยแล้วก็ถูกด้วยค่ะ ปกติไปเจอแต่แพงๆค่ะ ชะอมค่ะ ชะอม เดี๋ยวดูก่อนสิ ชะอมไร้หนามค่ะ แล้วก็ผักกระถินยอดสวยๆค่ะ นี่ค่ะ จะยกให้ดูค่ะ เนื่องจากว่ากล้องเราประสิทธิภาพสูงสุดได้แค่นี้ค่ะ ผักกระถินค่ะ สวยมาก ยอดสั้นๆ เดี๋ยวให้ดูชะอมนะคะ นี่ค่ะ ทายค่ะกำเท่าไหร่ห้าบาทค่ะกว่าจะได้กินเนาะ ของขี้โม้ก่อน มะเขือค่ะโลละสามสิบบาท ถูกค่ะวันนี้ ห้าบาท ชะอม ไหลหนามยอดสั้นๆเราชอบยอดสั้นๆค่ะอร่อยดี ถังขยะค่ะปึ๊บ วันนี้ก็จะขออนุญาตใช้มือนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ขอซดน้ำเม็ดกระถินนะคะ ไม่มาถ่ายให้แม่ด้วยนะเนี่ย ถ่าย เพราะว่าแม่ต้องทำปกลืมถ่าย ลืมถ่ายทำปกจ้ะ ถ่ายให้หน่อยจ้า จะถ่ายแบบนี้ไปเลยอันนี้ เดี๋ยวแม่ใส่กระดิ่งนิดนึง
แม่จะขายเองไหมหรือยังไง
ไม่ถ่ายเลย เชิญค่ะ ตอนนี้นั่งยิ้มสวยๆให้ ลูกสาวถ่ายปกให้ค่ะ คุณยิ้มเป็นคนยิ้มไม่เก่งค่ะ แต่หัวเราะเก่งมากไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมยิ้มไม่เก่งถ้ายิ้มก็จะเหมือนฝืนๆค่ะ เอาแบบสวยๆนะสีสดๆนะคะ คุยได้แต่กับลูกสาวนี่แหละค่ะ ทะเลาะกัน แบบขำๆ สนุกดีค่ะ เรียบร้อยใช่ไหมคะ มาค่ะแม่ถ่ายเองค่ะ
จะดูมุม
ไม่ถูกใจค่ะ กดโฟกัสให้หน่อย โอเคจ้า ไปปรับสีแล้วส่งให้แม่ด้วย ทำไมมันเป็นซีดๆอย่างนี้นะ กินค่ะ ชิมดูค่ะอร่อยบอเดี๋ยวขอนั่ง ปาดเผ็ดแท้ ทำเองเผ็ดเองค่ะ รู้แล้วค่ะบางบางเหตุผล ว่าทำไมคน คนเขาชอบกินอาหารเส้นเสียงดังเข้าใจเหตุผลแล้วค่ะ หนึ่งในเหตุผลนั้นก็คือ ดูดเส้นเข้าปากค่ะ แล้วน้ำไม่กระเด็นด้วย อันนี้คิดเองนะคะ ว่าตัวเองปกติจะไม่ดูดไม่เสียงดังแต่ลองทำดูมันใช่ค่ะ แต่ถ้าอาหารเส้น ที่มันเหนียวๆไม่ต้องดูดก็ได้ค่ะ กินผักเลยค่ะ ผักชีลาวนะคะ ผักกระถินวันนี้มาทั้งยอดมาทั้งเม็ดเลยนะคะ แอบแถมค่ะ แตงโมค่ะ แก้วมังกรค่ะ อืม ขออีกชิ้นนะคะ ให้เม็ดมันไปงอกในท้องค่ะ ตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ คุณยิ้มกินแตงโมไม่เคยแท้เมล็ดค่ะ กลืนลงไปเลย อิ่มแล้วค่ะ วันนี้คุณยิ้มต้องลาไปก่อน โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ